ครับ ที่นี่เป็นโรงงานผลิตขนมเค้กพื้นเมืองจังหวัดตรังนะครับ ทางร้านเค้กสายใจของเราได้สูตรนี้มาจากบรรพบุรุษนะครับ ตอนนี้ตกทอดมาถึงรุ่นหลานแล้วนี่รุ่นคุณตาคุณพ่อแล้วก็รุ่นผมเป็นรุ่นหลานแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการผลิตขนมเค้ก เริ่มวัตถุดิบหลัก4อย่างนะครับ ก็คือ มาการีนนะครับมาการีนนี่เป็นไขมันที่ได้จากพืชก็คือน้ำมันปาล์มนะครับ แล้วก็ไข่น้ำตาลและแป้ง นะครับนี่เป็นวัตถุดิบหลัก4อย่างในการผลิตขนมเค้ก นะครับ เริ่มต้นด้วยการ มาการีนเอามาการีน กับน้ำตาลแล้วก็ไข่เข้าผสมกันนะครับ แล้วก็เข้าเครื่องตี เดี๋ยวจะเริ่มดำเนินการเลยนะครับ เมื่อผล ตอกไข่ ตอกไข่ สูตรก่อนนะครับ สูตรดั้งเดิมจริงๆแล้วเราจะตอกไข่ไปตอนที่ เข้าเครื่องแล้ว แต่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างการทำระหว่างการผลิตก็คือเปลือกไข่มันจะหล่นลงไป ในถังตี ก็เลยใช้วิธีตอกไข่ใส่โคมก่อน แล้วก็ค่อยทยอยเทลงเข้าเครื่องตีไปเรื่อยๆนะครับอ่ะได้แล้วนะครับ นี่ใส่ไข่รองท้องกันมาการีนติด กันมาการีนติด ติดท้องติดขอบ ถังแป้งถังนี้อ่ะ อันนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ใส่มาการีนไป เอาเลย จริงๆแล้วเค้กของจังหวัดตรังจะมีอยู่2สูตรนะครับ ก็คือสูตรชิฟฟ่อนเค้กก็คือเค้กเบาๆฟูๆแต่ของเราเป็นสูตร butter cake นะครับ จะเป็นเค้กที่เนื้อนิ่มแน่น ไม่มีกลิ่นคาวไข่นะครับ รสชาติติดใจตอนกลืนก็ไม่ฝืดคอ นะครับเอาแล้วก็เข้าเครื่องตี นะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาได้เลยน้องเข้ามาได้เลย เข้าเครื่องตีนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลไป นะครับ และเครื่องตีตัวนี้อาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปเพราะว่าไม่มีขายในท้องตลาด นะครับเครื่องตีตัวนี้ออกแบบ เป็นดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยคุณตาแล้วครับ แต่เมื่อก่อนเราจะใช้วิธีนั่งตี ไม่ใช่ยกขึ้นมาอย่างนี้ พอยกขึ้นมาอย่างนี้มันจะสะดวกในการผลิต นะครับ แต่ว่าหัวตะกร้อนะครับ เป็น ต้องใช้แบบนี้นะครับสำหรับสูตรของเราต้องใช้หัวตะกร้อแบบนี้เล่น คนเดินเครื่องอะไรเลยค่ะ นี่นะครับ นี่เดินเครื่องนะครับ นี่มักกะรีน้ำตาลไข่ ประเดี๋ยวจะทยอยใส่ไข่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนุ่งไปตอกน้องไปตอกไข่เดี๋ยวทยอยใส่ไปใส่ไป
ประมาณกี่นาทีอะครับ
ประมาณ15 นาที 15 นาทีไข่จะ ฟูพอดีนะหลังจากนั้นก็ใส่แป้ง ถ้าอยากทำเป็นรสกาแฟก็ใส่กาแฟเข้าไปถ้าอยากทำรสใบเตยก็ใส่น้ำใบเตยปั่นเข้าไปถ้าอยากเป็นรสส้มก็ใส่น้ำส้มซันพริกแล้วก็ส้มเขียวหวานผสมกัน
อืม
นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับวัตถุดิบแค่4ตัวแต่จะมี ที่มาผสมอีกก็คือมีกลิ่นมีสี มีนมสด นะครับ ดูนะครับตอนก่อนตีสีเป็นเหลืองเข้มประเดี๋ยวพอ นานไปสัก10 นาทีสีจะเริ่มขาวแต่มันไม่ถึงกับขาวบริสุทธิ์นะ มันจะสีความที่เป็นสีเหลืองมันจะขาวมันจะกลายเป็นมีขาวมาแทนก็คือว่าสีเหลืองมันจะจางไป นะครับแสดงว่าไข่มันกำลังฟูอยู่
อืม
นะครับอย่างนี้ไป15 นาที ก็จะใส่ไป เมื่อได้ว่าครบ15 นาทีเราก็ใส่รสตอนนี้เราจะทำเป็นรสใบเตยนะครับผมผสมน้ำใบเตยกลิ่นและสีอยู่ในนี้แล้วนะครับ น้ำใบเตยแล้วก็กลิ่นและสีอยู่ในนี้แล้ว1 ช้อนใช้ช้อนโต๊ะเลยนะครับ2 ช้อน 3 4เดี๋ยวแถมอีกนิดนึง ไม่ต้องเสียไม่ต้องให้เสียเอาครับผมใส่แป้งเลยค่ะใส่แล้วครับใส่แล้ว ใส่ผงฟูไว้ก่อน
อันนี้อะไรอะครับ
นี่ผงฟูครับ
ผงฟู
ตามสูตรของเราผงฟูจะใส่2 ครั้งก็คือมีผสมอยู่ในตัวนี้ด้วย นะ เอา เนี่ยครับไม่ต้องใช้เทคนิคหน่อยนึง ค่อยใส่ไปเดี๋ยวควันจะใส่ตัวอยู่ดี แป้งมันจะไม่ขุ่นต้องค่อยๆใส่ หลังจากใส่แป้งแล้วตีไม่เกิน5 นาที เพราะว่าถ้าเกิดเกิน5 นาทีแป้งมันจะเหลว เหลวพอแป้งเหลวเกินไปก็ใช้ก็จะเค้กจะฟูน้อย นะครับ ต้องเอาลมออก นี่ครับมีแป้ง ก็มีเทคนิค
ใช่ปะ ไป ลงไปเดี๋ยว
นี่ครับวิธีขั้นตอนต่อไปก็คือการ ตักแป้งหรือหยดแป้ง
ได้
อยู่ว่า นี่เรียกว่าเกิดอะไร
ได้ นี่ได้ทำวิ่งเลย
นะครับเมื่อตักแป้งนะครับตัวนี้ประมาณได้ประมาณ100ชิ้น นะครับ100กระป๋อง
ทำที่เลย
ฮะ
ทำตั้งเลย
ฮะ
ทำที่ไหนทำรถเลย
อ๋อ
ทำรถเลย
นี่แต่อันนี้จะ มันต้องทำยังไงเบอร์นี้
ทำรถ
ทำไมอันนี้ออกยกเลย
ก็เลย
มันมีก็ต่อเดี๋ยววันนี้เสร็จ เปิดข้าว
อืม
อันนี้เอาเสร็จ เลยเอานี่ เอาลงว่าพอดี พอดีเราไม่อย่างเอา เราไม่อย่างว่าเอา เนี่ยพอ สุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาเข้าห้องซีลสุญญากาศห้องนี้ครับที่จะเป็น ห้องที่ทำให้ขนมมันยืดไปถึง1 เดือนครึ่งเพราะเมื่อก่อน เราจบการผลิตกันแค่นี้นะครับ
อืม
จาก เป็นเค้กพอเป็นเค้กแล้วเราแค่รอให้เย็นแล้วก็ลงกล่องเมื่อก่อนจะใช้วิธีใช้เชือกฟางมัด
อืม อ๋อ
แล้วก็เสร็จจบกันวิธีการผลิตอะไรก็คือส่งถึง ก็คือส่งถึงลูกค้าแต่ตอนนี้เราต้องเสร็จจากการผลิตตรงนี้เราก็เข้าห้องซีลสุญญากาศ ไปจากพัดลมหรือไว้อย่างนี้แล้วจะเก็บไว้1 คืนให้มันเย็นเต็มที่
อืม
นะครับไม่ให้มีอุณหภูมิเลย แล้วก็ใช้วิธีการซีลสุญญากาศก็คือว่าเอาเนื้อเค้กที่เย็น แล้วนะครับใส่เอาบรรจุถุง ฟลอยด์นะครับนี่เป็นถุงไนล่อน ตรงนี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าอากาศไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ เอาเข้าไป อากาศไม่สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับเพราะว่าบางถุงบางตัวนะครับอากาศยังผ่านเข้าไปได้มีอยู่แล้วเยอะส่วนใหญ่จะอากาศไหลผ่านเข้าไปได้แต่ตรงนี้
อ่า
อากาศหมดสิทธิ์ไหลเข้าผ่านเข้าไปนะครับแล้วก็เราจะมีตัว ดูดออกซิเจน เอาตัวสารดูดตรงนี้ มีตัวดูดออกซิเจนอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เอาหนึ่งชิ้น นะครับหนึ่งชิ้นนี้ชิ้นเล็กๆหนึ่งชิ้นนะ
อืม ครับ
หนึ่งชิ้นใส่เข้าไปแล้วก็เค้กใส่เข้าไป แล้วก็เราก็มาทำการซีลถุงนะครับโดยมีเครื่องซีล
อ๋อ
นะครับแล้วในการทำงานของเครื่องตัวนี้ก็คือ เอาเค้กมาสักกล่องดิเอาเค้กมาสักกล่องเอาที่เสร็จแล้วมาของ สายใจก็ได้ที่เสร็จแล้วที่เสร็จแล้วมันเนี่ย นะครับ ลักษณะอย่างนี้ นะครับ เค้กหนึ่งลูก สารดูดออกซิเจนไม่ใช่ตัวกันชื้นไม่ใช่ตัวกันราเป็นตัวดูดอากาศที่อยู่ข้างใน
อืม อืม
นะครับเพราะว่าระหว่างที่เราเอาเนื้อเค้กเข้าไปเอานี่ไอสารตัวนี้เข้าไปอากาศมันจะอยู่ในถุงบริเวณที่ นี่นะครับเราจะพอซีลสุญญากาศอากาศข้างในยังเหลืออยู่ตัวนี้คือเป็นตัวกำจัดอากาศข้างใน
ครับ
นะครับไม่ใช่สารกันบูดไม่ใช่สารกันชื้นไม่ใช่สารกันรา นะครับเสร็จแล้วก็เราจะ แพ็คกล่อง แพ็คกล่องเสร็จก็ ระบุวันหมดอายุ ตรงนี้เก็บได้นานถึงวันที่ 30 เดือน 5 ปี 56 ก็คือ มีนาเมมีเราบามีนาเมษาพฤษภา สิ้นเดือน เกือบจะสิ้นเดือนพฤษภาคม นะครับ
อืมครับ
ครับได้เลยครับเค้ก
โอเคครับ
เมืองตรังนะครับกลมๆมีรูตรงกลาง
<laughs> โอเคครับ